เนาะให้น้องอ่ากระบุญขอบคุณนะครับอวยพรให้เพิ่นให้เด้อ
ขอขอบมุกขอบใจเด้อขอให้สุขภาพแข็งแรง
โดย
มีเงินมีทองไหลมาเทมา
สาธุ
อายุมันยืน
สาธุเนาะค่านี้มาใส่รักนี่บ่ล่ะ
แล้วก็ให้หน้าตัวนั้น
ใช่ไปฮอดใส่นี่โอ้ไปฮอดพุ่นเลยบ่
โดย
อ๋อแต่ค่ารักนี่มานี่เนาะ
บอนนี้
อ๋อมานี่อีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ให้หน้านี้แล้วก็
ให้หน้านี่ก็แม่นบ่นี่
โซนหันแม่น
โอ้ให้หน้านี่ก็เป็นดินของเจ้าบ่
โดย
อ๋อโดยโดยโอ้ก็กว้างเติบอยู่เลยเนาะแต่แต่ค่าอะไรไปฮอดไสบัดนี่ไปสุดกราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนกายยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวแสนบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องกามื้อนี้น้องบ่าวแสนก็เดินทางมาบ้านดงนาขามเนาะเมืองอาสะพังทองแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกามื้อนี้บ่าวแสนก็เดินทางมาหาน้องหลาน้อยเนาะที่เพิ่นอาศัยกันอยู่อันเอื้อยน้องสามคนนั่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะกาคือมื้อนี้บ่าวแสนก็ซื้อข้าวสารแล้วก็อ่าสิเข้ามาซื้อทานให้กับน้องพร้อมพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือมีทางอันยาคูเนาะอยู่พังไทยพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยู่จังหวัดพังงาเนาะเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้บ่าวแสนซื้อข้าวสารซื้อให้ซื้อทานมามอบให้กับทางน้องเพิ่นพร้อมพ่อพี่น้องเอ้ยแล้วก็มื้อนี้บ่าวแสนก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะดอเบิ่งอันดินเนาะดินเฮือนของเพิ่นพร้อมพ่อพี่น้องเอ้ยว่าสิน้อยสิหลายส่ำใดหั้นนะเพราะว่าเพิ่นให้ว่าบ่าวแสนเข้ามาเบิ่งเนาะเพราะว่าเพิ่นสิวางแผนอ่าเฮ็ดห้องน้ำให้กับทางน้องเนาะแล้วก็เจาะน้ำพร้อมพ่อพี่น้องเอ้ยก็ต้องกราบขอบคุญขอบคุณหลายหลายเด้อเนาะขอให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีขอให้ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้รับความปรารถนาเด้อเนาะขอให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะปีใหม่นี้ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อเนาะสาธุก็ขอขอบใจหลายๆเด้อเนาะที่ช่วยเหลือแบ่งปันให้กับครอบครัวของน้องหลาน้อยเพิ่นเนาะก็โอเคเนาะพอพี่น้องก่อนสิเข้าไปติดตามรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวแสนเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจในการที่คลิปช่วยเหลือต่อไปเนาะพี่น้องเนาะก็โอเคไปติดตามรับชมนำกันได้เนาะพ่อแม่พี่น้องโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่าวแสนก็สิขึ้นไปหาอันน้องเพิ่นก่อนพ่อพี่น้องเอ้ยก็ตอนนี้บ่าวแสนก็มาฮอดเป็นที่ฮอดแล้วเนาะก็มาคนเดียวมื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวเราสิย่อเข้าอ่าไปให้เพิ่นก่อนเนาะเดี๋ยวเราสิสบายดีน้องเพิ่นก่อนอ่าสบายดีล่ะสบายดี <laughs> โอ้ยใช้อันเอื้อยจะไปใช้ล่ะ
เข้าไปซักเครื่องอยู่เฮือนน้าบ่าว
โอ้เข้าไปยังเกาะเข้าไปซักเครื่องยังล่ะ
แค่เข้าไปซักเครื่อง
ซักเครื่องอยู่เฮือนหน้าบ่าวเอ่อเป็นหยังคือได้ไปซักอยู่พุ่นเนาะ
น้ำอยู่นี่มันสูบยาก
อ๋อน้ำอยู่นี่มันสูบออกยากก็เลยเพิ่นก็เลยไปซักอยู่พุ่นโอ้ เพิ่นไปแต่หล่นแล้วบ่
ไปว่างเรื่องนี้
ไปไปว่างไปว่างหนึงนี่ อ๋อโดยโดย เจ้าเลิกเรียนแล้วเนาะอันนี้
เลิกแล้ว
คือเลิกแต่อันนั้นนะมื้อนี้เข้าได้เข้าอีกบ่ตอนแลงนี่
บ่ได้เข้า
บ่ได้เข้าเนาะ โอ้มื้อนี้
ส่วนหลายส่วนหลายตอนแรกวันศุกร์บ่ได้เข้า
อ๋อตอนแรกวันศุกร์นี่ชื่ออะไรบ่ได้เข้า อืมโดยโดย เจ้าได้จ้ะเครื่องเจ้าซักแล้วบ่
ยัง
บ่ได้ซัก คันซักแล้วเจ้าจะไปซักอยู่ไสน่ะ
ซักอยู่นี่แหละ
ซักอยู่เรือนนี่เอ้าบัดบัดเอื้อยเจ้าคือได้ไปซักอยู่พุ่น
เดี๋ยว ขี้ขานสูบน้ำ
อ๋อขี้คร้านสูบเอา
มันสูบยากพร้อมเลย
อ๋อสูบเพื่อสิขึ้นนั่นบ่ อ๋อเนาะพี่น้องเอ้ย มันก็มีอยู่เนาะน้ำก๊อกแต่ว่ามันสูบออกยากเนาะ อืมโดยโดยเลิกบ่น้ำสร้างนี่ทางเอาไปได้นี่นะ
<laughs> ก็บ่ฮู้แหละ ก็เลิกเติบ
<laughs> เออแต่ว่ามันน่ะสูบยากเนาะ โดยโดย เจ้าอยากได้ใหม่บ่
อยากได้
<laughs> อยากได้อยู่เนาะ
มันจังสุขสบาย
เออ อยากสู่สำบายจากเครื่องสบายใช้น้ำใช้ในสบายเนาะ อืมเป็นจั่งใดแม่เจ้าบ่ทันมาบ่เดี๋ยวนี้
ยังบ่ทันได้มา
เออเจ้าบ่ได้โทรหาเพิ่นบ่
โทรหาอยู่
โทรหาอยู่เพิ่นว่ามื้อใดสิมา
ยังบ่ได้ถามเรา
บ่ได้ถามซ้ำเอ้าโทรถามโทรหาคือบ่ถามว่าสิมามื้อใด
ยังบ่ถาม
<laughs> เออ ดีใจบ่เห็นบ่าวมานี่
ดีใจ
ดีใจ <laughs> เป็นหยังคือดีใจ
<laughs>
<laughs> เออเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ จะอันไปนำบ่าให้บ่าวอะไรบ่เอื้อยเจ้าน่ะ ไกลบ่
ถ้าถ้าให้เขาเอามะม่วงแล้วเขาเข้าไปเขาบอกให้เยอะดอก
เออ จะจะเป็นหยังอันนี้เป็นหวัดบ่ เป็นหวัด มียากินอยู่บ่
มีนะ
เออ กินแล้วบ่ข้าวเที่ยงอ่ะ
กินแล้ว
กินแล้ว ได้ได้หยังกินมื้อนี้
ป่นปลาดุก
เออ ป่นปลาดุกบ่
อืม
เออโดยซั่นเด้อ <laughs> เข้าโรงเรียนอย่าอย่าอย่าว่าเออ <laughs> โดยซั่น <laughs> ครูเพิ่นบ่ได้สอนบ่เพิ่นสอนแนวใดแหน่
ช้อน
สอนอยู่ ลืมบ่หรือว่าจั่งใด
<laughs> ลืม
<laughs> โดยซั่นเนาะผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งเจ้าอยู่ได้หลาย <laughs> อืมโดยโดย ถ้าจั่งใดก็ เจ้าไปนำได้บ่นี่
นั่นนี่ว่า
นำเอื้อยเจ้าน่ะ
ได้
ได้อยู่เนาะไกลบ่
ไก่เติบ
ไกลเติบ โอ้โดยโดยฉันก็ไปพร้อมบ่าวก็ได้บ่าวสิไปซื้อถ่านอยู่ เด้อเพราะว่าบ่าวบ่จักว่าเพิ่นอยู่ไสเด้ <laughs> เออมันอยู่ใกล้ทางพอดีพ่อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวว่าจะสิย่อข้าวขึ้นมาเมียนแล้วก็สิไปไปซื้อถ่านก่อนเนาะไปซื้อถ่านแล้วก็ เอ่อ แล้วก็บอกอันให้อันเอื้อยจะมาพี่เลยเนาะ โดยป้าไปมันเบาป้าเดี๋ยวไอ้ใช่ก็เออเดี๋ยว <laughs> เอาไว้ก่อนพ่อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวว่าแสนสิอ่า ย่อเข่าขึ้นมาก่อนเนาะโอเคเนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวเราสิอ่าย่อเข่าให้อ่าขึ้นมาให้น้องก่อนเนาะ มาผู้เดียววันนี้ <laughs> มาว่าจิตว่าต้าเพิ่นก็บ่ได้มานำมื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ย อึ๊บ ซื้อข้าวมาให้อ่า น้องด่าน้อยเพิ่น กระสอบหนึ่ง อึ๊บ เออ โอเค <laughs> อ่าเข้าใจละ เอาพี่น้องใส่น้องเพิ่นเป็นมือกล้องให้เนาะ <laughs> ข้าวอันที่ว่าอัน อ่า ยังมีข้าวกินอยู่บ่
ยังอยู่ในกระสอบฮะ
ข้าวข้าวมาแต่ไสข้าว
ถ้าแม่สีป้าไว้ให้ตั้งแต่โดนแล้ว
อ๋อยังมีอยู่เนาะ โดยโดย โอเคจ้ะเนาะ <laughs> เดี๋ยวว่าฉันสิไปซื้อทานก่อนเนาะเดี๋ยวเราสิจังสิโอลมกันใหม่พ่อพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพ่อพี่น้องตอนนี้ว่าฉันก็ซื้อทานมาให้ <laughs> น้องเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะก็กำลังฮอดว่าซั่นก็ได้ ก็พาน้องเพิ่นไปนำเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นไปนำมันนะเอื้อยเพิ่นไปซักเครื่องอยู่เฮือนละบ่าวว่าซั่นเนาะอ่าว่าซั่นก็เลยซื้อทานมาเมียนก่อนเนาะ แล้วก็ให้เพิ่นอ่าย่างมาตามหลังพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ นี่พ่อแม่พี่น้อง อันก๊อกเพิ่นนี่ก็มีอยู่พ่อพี่น้องเอ้ยแต่ว่า เพิ่นว่าก็สาเหตุที่ต้องไปซักเครื่องอยู่เฮือนน้าบ่าวก็มันยุ่มเพื่อสิออกอะนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าเพไปเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ มันก็ออกอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่า อืมก็คือแล้วว่าเพิ่นบ่มีผู้เฮ็ดผู้แปลงให้เนาะบ่มีผู้หน้าครอบครัวเฮ็ดให้พ่อพี่น้องเอ้ยเป็นผู้แสบผู้สาวก็จังซี่แหละเนาะ แล้วก็ว่าซั่นสิเข้าไปถามเบิ่งอันอันสร้างเนาะสร้างเจาะน้ำมาได้เนาะ ถ้าว่าเพิ่นมาเจาะแบบมาแปลงให้ใหม่ มาเจาะมาแปลงให้ใหม่ก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิเอานำเท่าใดพ่อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราคันว่าคันมันมาเจาะก็ต้อง ได้เจาะหม้องเก่านี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ามันเป็นพอกไว้แล้วเนาะก็ให้เพิ่นเจาะหม้องเก่านี่ก็ คือสิดีกว่าเก่าพ่อพี่น้องเอ้ยให้สร้างให้หยังมาเฮ็ดให้คือสิดีกว่าเก่าเนาะ อ๋อโดยโดย ให้พี่น้อง แต่ว่าก็สิมีกลิ่นบ่พี่น้องเนาะตามที่บ่าวแสน นี่ยมขึ้นมาเนาะ ก็ออกแห้งอยู่ได้แหละพี่น้อง แต่ว่ามีกลิ่นเนาะน้ำนี่น้ำนี่สิมีกลิ่น หรือว่าอาจสิเป็นเพราะว่ามันตื้นโพดบ่หรือว่าใดๆเนาะ โอ้ โดยโดย เดี๋ยวเนาะเดี๋ยวว่าแสนสิย่ออันทานขึ้นเมื่อในเพิ่นก่อนบ่พี่น้องเอ้ย ก็คือว่าอะไรมามื้อนี้ก็ได้อัน หาว่าแสนมาก่อนเนาะเดี๋ยวเราสิย่อทานไว้ก่อนให้เพิ่นขึ้นก่อน เราแสนก็ซื้อมาให้เพิ่นสามสอบพอพี่น้องเอ้ย เต็มรถเลยนี่กันเนาะ <laughs> อันนี้ซื้อมาหลายก็คือว่าอะไร บ่จิตบ่ตาเพิ่นบ่ได้มานำอะนะอุ้ยๆ โอ้โหเนาะ เอาไปย่อขึ้นมาเพิ่นเพิ่นเลย ซื้อมาไว้ไปพ่อให้เพิ่น หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำไว้กินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันก็สบายเนาะ แต่ก็เอาเฮ็ดพื้นใส่พื้นนะ ใส่พื้นมันคอน อึ๊บ โอ้มาแล้วบ่ <laughs> โอเคเฮาก็ได้ย่อขึ้นมาเป็นทีเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้สบายดีสบายดีพากันมาแต่ไสนี่ ฮะ เอ้าแล่นหนียังน่ะ ฮะ
มาตามมง
มาแต่มะม่วงว้าโธ่ใส่ใส่เบิ่งเด้อว่ะ อ๋อพ่อแม่พี่น้อง หมากงามแท้เนาะองนี่ โอ้คงสิแซ่บเนาะ <laughs> หมากยังเอานี่ เฮ้อมาหวด หมากหวด <laughs> ว่าจังไดก็ว่าไงกันน่ะ
มาฮด
หมากหวด เอ้ามันเป็นหมากหวดป่ะจ๊ะ <laughs> บ่คือกันเนาะ โอ้โดยโดยเนาะโอ้ยเนาะอาจจะเป็น <laughs> คนน้องๆคนเนาะหมู่ของอันว่า อ่าน้องของ ตาน้อยแหละเนาะเพิ่นพากันไปเอามะม่วงโอ้ยเนาะเอ้ย ใช่ล่ะ พากันไปใช้ล่ะ สบายดีครับสบายดีจ้ะ โดยสบายดีสบายดี สิพากันไปใช้อีกวันนี้
วัดกบ้าน
สิเข้าบ้านผู้เข้าไปยังน่ะ
หากินเสื้อ
ไปหากินส้มอยู่บ้านผู้ก็ไปกินอยู่ไกลแท้
คนหลาย
<laughs> คนหลายโอ้มีผู้มันบอกให้มาเอาส้มบ่นี่นะ อ๋อโดย <laughs> โอเคเนาะพ่อพี่น้องตอนนี้ก็ อ่าน้องลาน้อยเพิ่นก็มาเป็นที่ห้อยแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย หูเนาะ <laughs> โอ้ย่างมาเพิ่นก็ได้ มาแต่จะเครื่องบ่ <laughs> นี่เนาะ <laughs> นี่ก็มาแล้วเนาะ อ่าสบายดีด้วยสบายดี
สบายดี
โดยโดย <laughs> อ่าสบายดีอีกทีหนึ่งด้วย
สบายดี
โดยโดย <laughs> เป็นจะได้คือว่าได้ไปซักเครื่องอยู่พุ่นนี่
น้ำสูบเนี่ยสูบบ่ได้
อ๋อน้ำสูบยาสูบบ่ได้ก็เลยไปซักอยู่พุ่น
โดยเอาเครื่องไปซักอยู่เฮือนหมู่
อ๋อเฮือนหมู่อ้าวว่าเฮือนลาบ่าวจ้ะ
บ่ได้เฮือนหมู่บ่ได้ไปเอาเบี้ยไปเฮือนน้าบ่าวซัก
เอา <laughs> เอาบ่ได้ไปเฮือนลาบ่าว
บ่
ซักอยู่เฮือนหมู่
โดย
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
มันสูบบ่ได้
มันสู
น้ำมันน้อย
อ๋อเบิดจั่วน้ำนี่เฮาสูบไปเบิดจั่ว
บ่ไปหมดแต่มันออกยาก
ออกยากเวลาเพื่อสิเนาะ
เพื่อสิได้
เพื่ <laughs> อสิได้พ่อพี่น้องเพื่อสิได้ซักเครื่องเนาะ โอ้ต้องได้ทุกอาทิตย์สิได้ไปซักอยู่เฮือนหมู่บ่นี่นะ
บ่บางเทื่อก็ซักอยู่พี่
อ๋อแล้วแต่บางมื้อบ่
โดย
อ๋อแล้วแต่บางเทื่อเนาะอะไรกันเนาะ <laughs> คือมื้อนี้ก็บ่าวซื้อทานสามสอบแล้วก็ข้าวสารสอบหนึ่งเด้อ
โดย
ก็เป็นเงินของอัน อ่ายาคูอยู่พังไทยเด้อ
โดย
อยู่จังหวัดพังงา โดย แล้วก็อ่าเงินพร้อมเนาะ เงินก็เป็นเงินเดือซื้ออ่าเครื่องในมื้อนี้เนาะเดี๋ยวทางบ่าวก็สิได้อัน มอบให้กับน้องเลยเนาะ โดย <laughs> เงินเดือซื้อเครื่องนี่แหละได้อ่ามอบให้ น้องไว้เป็นต้นทุนในการศึกษาได้เลยน้องเด้อ
โดย
เอออย่างมันก็สองแสนเนาะให้น้องกระบุญขอบคุณนะครับอวยพรให้เพิ่นเด้อ
ขอขอบมุกขอบใจเด้อขอให้สุขภาพแข็งแรง
โดย
มีเงินมีทองไหลมาเทมาอายุมันยืน
สาธุ สาธุเนาะ <laughs> ดีใจบ่
ดีใจ
<laughs> โอ้โดยโดยไปจะได้แหละแม่เจ้าน่ะยามใดสิมา
ยังบ่ฮู้
ยังบ่ฮู้บ่ เออยังบ่ฮู้ว่าแม่สิมามื้อใดพ่อพี่น้องเอ้ยบ่ได้โทรดินนำแม่บ่
บ่
บ่ได้โทรซ้ำ
บ่มีโทรศัพท์โทรเลย
<laughs> บ่มีโทรศัพท์เนาะ
มีโทร
อืมเลยบ่ได้โทร โดย เราก็สิเข้ามาถามเบิ่งเรื่อง อ่าที่อยู่ที่ดินของน้องเนาะว่าน้อยหลายส่ำใดหั้นนะ
โดย
และเพราะว่าเรายังตั้งแต่มาก็ยังบ่เคยอ่าเบิ่งจักเทื่อนะว่าที่ดินของน้องนะน้อยหลายส่ำใดหั้นนะ แล้วก็ สิมาเบิ่งอ่าเรื่องของเฮ็ดห้องน้ำนำพร้อมว่าสิ อ่าเฮ็ดอยู่จุดใดพร้อมหั้นนะว่าอยู่ว่าดินของน้องสิฮอดไสหั้นนะ
โดย
พาอันพาพาบ่าวไปไปเลาะเบิ่งหั้นนะว่าฮอดไสดินของน้องหั้นนะ ใช้ฮอดทางใดแต่ฮอดใส่แต่คาใดฮอดใส่
ขาขึ้น
แต่คานี่บ่
โดย
อ๋อแต่คานี่ มาใส่รักนี่บ่ล่ะ
แล้วก็ให้หน้าตัวนั้น
ใช่ไปฮอดใส่นี่ โอ้ไปฮอดพุ่นเลยบ่
โดย
อ๋อแต่คารักนี่มานี่เนาะ
บอนนี้
อ๋อมานี่อีกพ่อพี่น้องเอ้ย
ให้หน้านี้แล้วก็
ให้หน้านี่ก็แม่นบ่นี่
โซนหันแม่น
โอ้ให้หน้านี่ก็เป็นดินของเจ้าบ่
โดย
อ๋อโดยโดยโอ้ก็กว้างเติบอยู่เลยเนาะแต่แต่ค่าอะไรไปฮอดไสบัดนี่ไปสุดใส่ล่ะ
สุดบอนขั้นนั้นเลย
สุดบางคันนี่เลยให้เลี้ยวนี่ให้หน้าน่ะ
แม่น
เอา เออนี่เนาะพ่อพี่น้องมาฮอดนี่เนาะแต่ไปแล้วโค้งไปฮอดไสบัดนี่
ฮอดโซนหันแล้วก็บอนนี้
อ๋อแต่ค่านี่มันนี่น้องน้องนี่บ่แม่นบ่นี่
น้องนี่ก็แม่นมองน้องนี่
เนาะน้องนี่ก็แม่นบ่
แม่น
อ๋อน้องนี่ก็แม่น โอ้กว้างเติบอยู่ได้นี่เนาะพ่อพี่น้อง โอ้แต่ว่าแต่ว่าทางนั้นบ่แม่นเนาะตัวนั้นเนาะ
บ่แม่นของเขา
ดินไผตัวนั้นน่ะ
บ่ฮู้
บ่ฮู้ซ้ำ เอา <laughs> คือ
ดินของเขาที่เห็นเขามานั้นอยู่
อ๋อเป็นดินของ
แต่ของผู้เจ้า
เป็นดินของข้าเจ้าเนาะ แต่ว่าน้องนี่ก็เป็นของน้องเองเนาะ
แม่น
โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ก็มาฮอดนี่บ่เนาะ
โดยฮอดนี้
มาฮอดเขตเขตนี้บ่
บ่อนนี้ก็แม่น
เขตนี้ก็รักหัวนี่เนาะ
โดย
อันนี้ก็แม่นบ่อันนี้ก็
แม่นนี่ก็
อ๋ออันนี้ก็แม่นพ่อพี่น้องเอ้ย นี่เนาะย่างอ้อมมาพี่พ่อพี่น้องเอ้ย แต่คารักหัวนี่เนาะมานี่เนาะ ไปหาเฮือนหั่นพ่อพี่น้องเอ้ย อ๋อกว้างเติบอยู่เนาะอันนี้ โอเคโอเคเนาะ โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าว่า อ่า มีน้ำมีในมีไฟมีหยังก็คือสิเฮ็ดผักเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังก็ได้เนาะแถวนี้เนาะ
โดย
โอ้โดยโดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าที่เพิ่นก็กว้างพอสมควรอยู่แล้วพ่อพี่น้องตามที่ว่าแสนเห็นเนาะ โอ้ ถ้าว่าดุมันเนาะปลูกผักปลูกหญ้าไว้ ก็คือสิดีนะ อืมเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ยามใดล่ะแม่เจ้าสิมาล่ะ
ยังบ่ฮู้
อืม
สงสัยวิทย์ปีใหม่แหละ
มีปีใหม่พู โอ
โดย้
โดยโดยเนาะพ่อพี่น้องนี่เนาะ
ฮ้อน
ทำกอกอันนี้ก็เพิ่นก็มีอยู่นี่เนาะ
มันสูบยาก
แต่ว่าสูบยากอะนะ ถ้าว่าเฮาทางใหม่ต้องต้องทางลองหูเก่าเนาะ
โดย
ลองหูเก่าแล้วก็ เฮ็ดใหม่เฮ็ดให้เพิ่นให้เพิ่นเฮ็ดใหม่นะ อ๋อโดย โอ้เนาะพ่อพี่น้องก็คือ สิประมาณนี้เนาะอ่าดินของเพิ่นก็ถือว่ากว้างพอสมควรอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย อืม ดีได้ อันเฮ็ดห้องน้ำอยู่บ้านเจ้านี่แพงบ่
ยังบ่ฮู้
จักอยู่บ่ บ่ฮู้คือกันว่าเจ้าก็
มีถามค่ะ
<laughs>
คันขุดจ้างเขาขุดนะคือแบบเห็นคนเถียงไกลนี่ท้อละแสน
อ๋อ แบบว่าเราจ้างเขาขาดได้เลยนะขาดแบบให้บอกเขามาเฮ็ดอ่าแล้วไปเลยนะแล้วก็ อ่าให้เขาเหมาเฮ็ดเลยนะแบบนี้นะสิ
อื้อบ่ฮู้อันนี้
บ่ฮู้เนาะ บ่ฮู้พ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เนาะ ก็คือมื้อนี้ก็ประเด็นของว่าแสนก็คือเข้ามาเบิ่งอันเรื่อง อ่าน้ำเนาะเรื่องน้ำเรื่องในนี่แหละแล้วก็ไฟฟ้าได้จ้ะ เท่าไรทางเพื่อนบ้านจ้ะนะ
บ่จักแหละ
บ่จักอีก <laughs> บ่จักหยังเลยเนาะ
คันแม่จะฮู้ บ่ฮู้
เออบ่เป็นหยังจ้ะเดี๋ยวว่าแสนสิไปถามเนาะไปถามเบิ่งอันชาวบ้านชาวเมืองนี่แหละอยู่ในนี่แหละ ไปถามปรึกษากับเพิ่นว่า อ่า สิเท่าไหร่หั้นนะ อืมตามที่เราเห็นนี่ก็ ดินดินรอนตอนหญ้าเพิ่นก็ยังว่ากว้างพอสมควรอยู่เนาะพี่น้องเอ้ย แล้วเอามาอันอันนี้น่ะเป็น เป็นที่ไผซะที่ว่าตัวหน้าเรือนเจ้านี่
ของไทบ้านกูบวงน่ารัก
เป็นของชาวบ้านเขาเจ้าบ่
โดย
คือคือตัดเจ้าเดี๋ยวเพิ่นเพิ่นจงทางไว้ให้อยู่บ่นี่ว่าจั่งใด
จงบน
มองมองนี่บ่
ทางย่างมาหั้นแหละโดย
อ๋อ แต่ว่าเรือนของน้องสิอยู่ต่ำกว่าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ยังเฮ็ดบ่แล้วเนาะเรือนเพิ่นก็
ยังบ่แล้ว
เออแต่ว่าน้ำนั่นของน้องใช้ซุมื้อนี้คือยังมีกลิ่นเนาะ มันเป็นจั่งใดเนาะ
ขี้ต้ม
มันเป็นขี้ตมเนาะ น้ำตื้นบ่แถวเขตบ้านเจ้า
ตื้น น้ำหกเมตรนึง
หกเมตรบ่นี่น่ะ
โดย
ไผทางให้
แม่เอามือทัง
เอามือทางเอาบ่นี่น่ะ
เอามือทัง
โอ้ยขี้อายแท้
บักดนๆนึงจังได้กะ
<laughs> โอ้เก่งเนาะแม่เจ้าก็เนาะหกเมตรหนึ่งนี่เนาะ
โดย
โอ้ยหกเมตรก็บ่ธรรมดานะเอามือทางเอากับพี่น้องเนาะ แต่โดนนะบ่เพิ่นทาง
ตะโดนแหละ
ได้ปีอะ แต่โดนแหละ อืม ไปพากันกินข้าวแล้วบ่กินแล้วบ่ข้าว
กินแล้ว
อ๋อนึกว่าบ่ทันได้กินยังอดข้าวอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ
กินแต่มาแต่โรงเรียนพู้น
<laughs> อ๋อกำลังมาแต่โรงเรียน ตอนแรกบ่ได้เข้าบ่มื้อนี้
บ่มันพัก
บ่ได้เข้าเนาะ พักเนาะมื้อนี้วันศุกร์
โดย
มื้อมื้อนี้สิไปทางไสมื้อนี้
ไปหาหน่อไม้มื้ออื่น
ไปหาหน่อไม้ <laughs> เออ โดยโดย ก็คือว่าแหละเด้อล่ะเด้อตั้งมุกตั้งใจเรียนเด้อ
โดย
อัน อยู่ทางบ้านเจ้านี่คันมันว่านอกจากกัน อ่าเรียนเป็นแพทย์เป็นหมอแล้วนี่ อ่าแบบ มีมีทางไหนแหน่ที่แบบว่าเรา
แต่หลายทางแบบเขาให้ไปเรียนปรุงแต่งตัดหยิบจำพวกนี้ก็มี
ปรุงแต่งตัดหยิบบ่
โดย
อ๋อแบบว่าคือเราเรียนจบนี่เนาะเราเรียนจบมเจ็ดนี่เนาะ
โดย
อ่าเราสามารถเลือกได้บ่หรือว่าเราสิไปเฮ็ดหยังแม่นบ่
คันอยากไปเองก็ต้องใช้เงินแหละ
ใช้เงิน คือว่าเรา
คันแบบเขาให้มาน่ะบ่มี
แบบว่าถ้าว่าเราเรียนจบมานี่เนาะ เรียนจบมานี่ ถ้าว่าเราอยากไปเรียนต่อหยังก็ต้องได้ใช้เงินแม่นบ่
โดย
แต่ว่าเราสามารถเลือกได้บ่ว่าเราสิไปเรียนหยังเฮ็ดหยังหั้นนะ
ได้คันนั้นน่ะ
ได้เนาะ เอ่อคันคันเรียนหมอนี่เท่าใดงบประมาณเท่าใด
บ่รู้แหละ
บ่รู้บ่ เอ่อบ่รู้เพิ่นว่าพ่อพี่น้องเอ้ย
บ่
ทางหม้องเก่านี่ไล่บ่เหม็นบ่
มันมันกินบ่ได้
กินบ่ได้ อ๋อต้องต้องทางหม้องใหม่แม่นบ่
โดย คือสิเป็นบ่อนโนนพู้นแหละคันทาง
ไปทางที่หม้องใดบัด
บ่อนใกล้กกกฐินเขาพู้นแหละ
อ๋ออันนั้นน้ำไผซะอยู่หั้น
น้ำเขา
น้ำเขา
มันบ่ออก มันเบิดคือกันน่ะเขาทางตื้นๆนี่
เบิดบ่อันนั้น อ๋อตื้นคือกันบ่อันนั้นก็
โดย
อ๋อ
สูบได้แต่สองคู่
เบิดอีก
โดย คันยามฝนนี่ได้หลายอยู่
เออเสอะแห้ง
ฮะ
ยาม
เออเสอะแห้งนี่มันจะก็เบิดไว
อ๋อเราออกแรงอยู่แต่ว่าเบิดไวเนาะบ่ได้ก็แบบว่ามันยังบ่ลึกยังบ่ฮอดอันสายน้ำคักปานใดเนาะ
โดย
ก็เลยเบิดไว
มันเจินนี่ ดินเจิน
มันเจินนำแน่คันแม่นว่าไปทางอ่ะหม้องจุดใดก็น้องว่าทางเขตนั้นบ่ที่ทางไกลอีบ่สิไปทางไกลเรือนนี่บ่
หลุด หลุดกกมันกฐิน
ทางทางแถวแถวนี้บ่ได้บ่
เทประมาณนี้แหละค่ะนั่นก็
อืมห้องน้ำเด้อจ้ะครับมันว่าไปเฮ็ดเป็นหยังเฮ็ดอยู่ไสอยู่หม้องใด
เฮ็ดอยู่ทางพู้นแหละคันเฮ็ด
ห้องน้ำใด
โดย
ทางพู้
โดย
อ๋อบ่ได้เฮ็ดแถวใกล้นี่เนาะ
เฮ็ดบ่อนทางใกล้โซนผัก
อ๋อใกล้ทางพุ่นเนาะห้องน้ำเนาะโดยทางทางไร่นาพุ่นเนาะ
โดย
โอเคโอเคเนาะพี่น้องเนาะก็เราก็ได้รู้แล้วเนาะว่าจุดอ่าสิเฮ็ดวางแผนเฮ็ดจั่งใดหั้นนะพ่อพี่น้องเอ้ยเราก็มาเบิ่งมื้อนี้เนาะมาเบิ่งมาถามมาเบิ่งอ่าที่ดินที่รอนของน้องนั่นแหละเพราะว่าบ่แสนก็บ่เคยได้เลาะเบิ่งจักเทื่อเนาะแต่ก็อ่าคิดว่าอ่ามีแค่หม้องหม้องภูเรือนนี่หั้นนะแต่ที่จริงแล้วก็กว้างอยู่ถ้าเพิ่นดุมั่นขยันก็ถ้ามีน้ำมีในอันพื้นไผเราสะดวกแล้วก็น้ำในสะดวกก็ให้อ่าถ้าแม่น้องมาเนาะถ้าแม่น้องมาก็ถ้าว่าเราดุมันเฮ็ดสวนผักสวนหญ้าปลูกผักทุกสิ่งทุกอย่างที่กินได้เด้อบ่ให้มันแปลนจังปังไว้สิได้น้องเอ้ย
โดย
<laughs> ดุมันเด้อ
บ่เป็น ว่าสิโซนแม่เฮ็ดไม้ละโคอยู่แต่หาไม้ยังบ่ได้
แม่นแม่น ถ้าว่าน้ำใน ถ้าว่าน้ำในพื้นไผสะดวกก็ให้น้องอ่าพัฒนาพัฒนาต่อยอดเอาเด้อ
โดย
โดยมีหยังก็ปลูกกันหน่อยปลูกผักเพื่อความอยู่รอดของเรานั่นแหละเด้อ
โดย
<laughs> อีหล่าคือบ่ปากเนาะมื้อนี้ฮะโอ้ยโอ้ยก็บ่ค่อยเว้าเนาะพี่น้องเนาะทางน้องหลาเพิ่นก็เว้าบ่ค่อยเก่งปานใดเนาะ
มีแต่ผู้เว้าบ่เก่ง
<laughs> เพิ่นก็เว้าบ่ค่อยเก่งปานใดพี่น้องเอ้ยอืมก็คือว่าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยถ้าว่าท่านใดเนาะที่อยากจะช่วยเหลืออ่าครอบครัวของน้องเนาะอ่าเรื่องไฟฟ้าก็อ่าช่วยกันเข้ามาไล่พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าถ้าว่าหลายท่านช่วยกันก็แฮ่งดีเนาะเพิ่นก็สิได้ตั้งเนื้อตั้งตัวได้ทันได้ไวหั้นนะพ่อพี่น้องเอ้ยถ้าว่าแม่เพิ่นมาก็เพิ่นจั่งบ่ได้ไปรับจ้างไปซั้นเนาะไปก็รับจ้างวันนั้นจักแม่นสิได้เงินเท่าใดได้เท่าใดเนี่ยเพิ่นเพิ่นจ้าง
บ่รู้แหละ บ่ได้ถามล่ะ
อืมแบบใดเพิ่นก่อนสิได้ไปอะแบบว่าเพิ่นมาหาบ่หรือว่าจั่งใด
มีคนมาถามว่าไปบ่ เฮ็ดเวเฮ็ดเวหยังปลูกมัน ไปหลายคนบ่
อ๋อ
ก็หลายคนอยู่ เขาสิเอารถมาลัดเอาแล้วเราก็ไป
อ๋อ บ่ได้กับเพิ่นอยากไปเนาะบ่ได้เนาะบ่มีเงินบ่เลยอยากไปบ่
บ่มีเงินนี่แหละ
อยู่บ้านก็จักสิเฮ็ดหยังเนาะ
โดย
เอาเพิ่นว่าอันเป็นน้ำในเพิ่นไผก็คือเว้าหั้นแหละพ่อน้องเอ้ยยังบ่สะดวกปานใดเพิ่นก็เลยอ่าไปรับจ้างเนาะรับจ้างก็วันหนึ่งเท่าใดเพิ่นให้น่ะ
สามสิบ
สามสิบโอ้สามสิบพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะมันสิได้เท่าใดสามสิบบัดนี้โอ้คันว่ามื้อหนึ่งห้าสิบพันก็ยังดีอยู่เด้เนาะ
โดย
โอ้เอ้ยโอ้ยให้เพิ่นมาบ่ได้บ่
ยังบ่รู้แหละ เลยจั่งให้เขาโทรหาให้
<laughs> เดี๋ยวจะให้เพิ่นโทรหาเนาะอืมให้มาอยู่นำลูกนำเต้าหั้นแหละเนาะมันก็เอาไปหน่อยมาถ้าว่าได้น้ำได้ในก็ให้มาก็ให้ทางแม่เพิ่นอ่าดูมันปลูกผักปลูกหญ้านะเฮ็ดสวนเฮ็ดสวนอยู่ในเรือนในชานเราอยู่นำลูกนำเต้าอะนะ <laughs>
บ่มีผู้หาเราก็ไปหา
อ๋อคือว่าแหละเนาะบ่มีผู้หาเนาะโดยทางน้องก็ไปร่ำไปเรียนเบิดเนาะ
โดย
อืมโดยแล้วก็กับอันผู้น้องน้องผู้ชายเพิ่นก็มาเทื่อใดก็บ่เห็นจักเทื่อเนาะ
ไปลิ้นนำจุหลายคนกินนี่หั้นเดะ
<laughs> ลิ้นตลอดเลยเนาะเพิ่นเนาะ <laughs> เออเจ้าเรียนอยู่ม.ใดเกาะ
มหก
มหกบ่
โดย
เออปีหน้าก็สิมเจ็ดเนาะ
โดย
อ๋อโดยโดยโอเคซะเนาะก็สิมีประมาณนี้มื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะเราก็ได้ไปพาพ่อพี่น้องไปเบิ่งไปหยังแหล้วเนาะจั่งใดก็เอ่อคือว่าแสนเว้าหั้นแหละเนาะเราก็สิได้เดินทางกลับแล้วแหละบัดนี้ก็ได้ก็ต้องขอขอบมุกขอบใจอ่าทางน้องเพิ่นเนาะมื้อนี้เพิ่นก็อ่าเลิกโรงเรียนแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเลิกโรงเรียนแล้วก็เพิ่นไปซักเครื่องอยู่เรือนอันหมู่เนาะแล้วก็อ่ามื้อวันเสาร์มื้ออื่นนี่ก็สิบ่ได้ไปโรงเรียนเพิ่นก็ว่าสิไปหาหน่อไม้ว่าซั่นเนาะ <laughs> เออโดยโดยอ่ะโอเคซะเนาะจั่งใดก็โชคดีเนาะ
โดย
ว่าก็สิได้ขอตัวกลับแล้วสบายดีเด้อบัดนี้เด้อ
สบายดี
ก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องว่าซั่นก็ได้อ่าซื้อข้าวสารแล้วก็ซื้อถ่านเนาะมามอบให้กับน้องเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะก็มื้อนี้ว่าซั่นก็ดีอกดีใจนำอ่าทางครอบครัวของน้องหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะว่าซั่นมามื้อนี้ก็เพิ่นไปอั่นอ่าไปซักเครื่องเนาะไปซักเครื่องอยู่เรือนของอันอ่าหมู่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้ำก๊อกเพิ่นที่มีอยู่ตอนนี้ก็คือเวลาเราสูบแล้วมันน้ำมันก็สิค่อนข้างที่จะขึ้นมายากแน่นะพี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้น้ำเนาะเพิ่นก็เลยไปซักเครื่องอยู่เรือนของหมู่เพิ่นเนาะก็คือมื้อนี้เพิ่นก็เป็นวันศุกร์เนาะเป็นวันศุกร์เพิ่นก็ได้เลิกโรงเรียนมาแล้วก็เพิ่นไปซักเครื่องอยู่อ่าเรือนของหมู่เพิ่นเนาะก็เป็นบางเทื่อเนาะบางเทื่อก็ซักอยู่นี้บางเทื่อก็อ่าซักอยู่เรือนหมู่เพิ่นว่าโอ้ก็เป็นตาอีโตน้องอยู่เนาะพี่น้องเนาะมีน้ำก๊อกแต่ว่าหากใช้บ่สะดวกเนาะก็จั่งใดก็ต้องให้น้องเพิ่นโชคดีเนาะขอให้อันมีน้ำเนาะมีน้ำมีห้องน้ำก็คือสิสะดวกสบายในการใช้ชีวิตพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะก็จั่งใดก็ขอให้น้องสู้ชนชีวิตต่อไปเนาะให้มุ่งให้น้องตั้งมุกตั้งใจร่ำเรียนแล้วก็ตั้งมุกตั้งใจสร้างสาพัฒนา อ่าครอบครัวเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยแล้วก็เรื่องที่อยู่ที่ดินของเพิ่นก็บ่แสนก็ได้พาพ่อพี่น้องอ่าเลาะเบิ่งเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็ถือว่ากว้างพอสมควรอยู่พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะที่ดินเพิ่นก็ อ่าตามที่พ่อแม่พี่น้องเห็นนำกันนั่นแหละเนาะ กาก่อนอื่นต้องกราบขอบคุณขอบคุณยาครูอยู่พังไทยเนาะเพิ่นก็อยู่จังหวัดพังงาเนาะกากราบขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเนาะที่ฝากเงินมาให้บ่แสนซื้อข้าวแล้วก็ซื้อทานให้กับทางน้องเพิ่นเนาะแล้วก็เงินที่เหลือบ่แสนก็มอบให้กับทางน้องไว้เป็นต้นทุนในการศึกษาเลยพ่อพี่น้องเอ้ยต้องกราบขอบคุณขอบคุณเด้อเนาะขอให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้อย่าสู่มีขอให้ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ตามความปรารถนาเด้อขอให้อายุมั่นขวัญยืนขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะสาธุขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะปีใหม่นี้ก็ขอ อ่าสบายดีปีใหม่เด้อพ่อพี่น้องเนาะ สาธุก็โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้บ่แสนก็จะได้เดินทางกลับแล้วเนาะก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาบ่แสนไปเนาะก็สำหรับคลิปนี้บ่แสนก็ได้อ่าอวยชัยอวยพรให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแรงเนาะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าสิได้ความไข้อย่าจะมีขอให้ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ตามความปรารถนาเด้อปีใหม่นี้ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะสาธุ ก็โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้บ่แสนก็จะได้กล่าวคำว่าสบายดี